แห่สงสารโอบนิธิ รัวแคปชั่นเศร้าลงไอจีแอคหลุม หลังลือสนั่นเลิกมะปราง เป็นคู่ที่หลายคนกำลังจับตาในเรื่องของความสัมพันธ์ตอนนี้หลังมีข่าวเลิกราสำหรับคู่โอบ โอบนิธิ และสาวมะปรางอลิสา เรื่องราวแท้จริงยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะทั้งคู่ไม่ได้ออกมาบอกอะไรผ่านสื่อ มีแต่ทางฝั่งของโอบที่มักจะโพสต์แคปชั่นเศร้าๆ ลงอินสตาแกรมแอคหลุมท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาส่งกำลังใจให้มากมาย แคปชั่นจากอินสตาแกรมแอคหลุม โอบนิธิ เช่น สิ่งที่คุณทำมันผิดและคุณก็ทำมัน มันเคยเป็นวันของเราแต่เธอก็เดินจากไป เราเริ่มต้นด้วยการทักทายง่ายๆ แต่จบลงด้วยการบอกลาที่ซับซ้อน นึกว่าเธอจะเดินด้วยกันตลอดไป ไม่มองย้อนกลับไปคุณตายและจากไป